เหมือนเขาได้อาหารแล้วเขาเอาไปฝังนะ พี่น้องเขาเอาไปฝัง เขาเอาไปฝังจริงๆด้วยพี่น้องคะ ดูนะคะ แม่สมศรีก็เพิ่งเคยเห็น กระรอกน้อย เมื่อกี้คาบอาหารแล้วเอาไปฝังนะคะ นี่ดูนะคะ ไปฝัง ป๊าดแม่สมศรีเพิ่งเคยเห็นนะคะนี่ ไปฝังอย่างดีเลย เดี๋ยวเขาจะไปไหนต่อ นี่ หลุดออกจากปากเขาแล้วเขาฝังไว้เป็นที่เรียบร้อย พี่น้องทำไมฉลาดอย่างนี้ ไปแล้วจับตัวไม่ได้แล้ววิ่งไปแล้วนะคะ ว้าว พี่น้องกระรอกน้อย เมื่อกี้รู้สึกว่าได้เมล็ดพันธุ์พืชหรือว่าอาหารอะไรสักอย่าง เขามีการเอาไปฝังไว้ด้วย นี่ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ แม่สมศรีตกใจมากเมื่อกี้นะคะ ไม่เคยเห็น อังกฤษวันนี้อากาศดีดีแต่หนาวมากพี่น้องคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ชีวิตในต่างแดนของสมศรี